เลี้ยง อย่าบอกครูนะว่านี่เป็นวิธีการทักทายเพื่อนของเธอ
ครูมาคะพี่ชิดเขาชอบล้อหนูว่าหนูเป็นมันแก้ว
ล้อเพื่อนผู้หญิงแบบนี้ไม่หล่อนะพี่ชิด
ก็เลียงตัวเป็นพวกแก้วจริงๆนี่ครับไอ้แก่ก็เป็น
อีกแล้วนะพี่ชิดทะเลาะกันตรงนั้นอะแต่กระเด็นมาตรงนี้
กระเด็นอะไร ไม่เห็นมีอะไรกระเด็นได้
อยู่เฉยๆก็ได้นะประเสริฐโอสถ ไม่มีใครว่านายพูดไม่เป็นหรอก
แผ่นดินทองของเรารุ่งเรืองยิ่งใหญ่ แผ่นดินไทยของเราสมบูรณ์มานานอธิปไตยช่วยให้ชาวไทยเบิกบานสุขสันต์แสนสำราญ
ขอบคุณค่ะ นี่คงจะเป็นครูวิชัยที่เขาลือกันว่าแต่งตัวได้มามากๆแต่ผิดระเบียบปาเจราข้อ9
ไม่ใช่แค่ข้อ9นะครับ ยังผิดอีกหลายข้อเลยครับ
อุ้ย ผิดหลายข้อเลยเหรอคะ <laughs> งั้นคงจะคุยด้วยไม่ได้แล้วค่ะที่นี่เนี่ยเขาไม่ชอบคนอยู่นอกกฎค่ะ
ถึงแม้ว่าครูที่นี่จะเคร่งครัดในกฎระเบียบ แต่ก็ยังมีครูที่มีน้ำใจเป็นห่วงเด็กๆนะครับ
ครูคนไหนเหรอคะ
ก็ครูคนนี้ไงครับ
นาเหรอคะ ดูจากอะไรคะ
เสื้อกันฝนที่ครูซื้อมานี่ เอามาให้เด็กๆใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะก็แหมช่วงนี้ฝนมันก็ตกอะนะคะนาเองก็เป็นห่วงสุขภาพเด็กๆก็กลัวว่าพวกแกเนี่ยจะเป็นหวัดกัน แต่ก็นี่ก็ซื้อมาได้ไม่กี่ตัวเองค่ะ
เด็กๆในอรัญนี่เขาชอบล้อเลียนเรื่องเชื้อชาติกันเหรอครับ
ที่นี่เนี่ยเด็กๆล้อชื่อพ่อก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าล้อเลียนเชื้อชาติเนี่ยเป็นเรื่องปกติกว่า
ล้อเลียนเรื่องเชื้อชาติเนี่ยนะครับปกติ
ใช่ค่ะ ที่อารันเนี่ยมีคนหลากหลายเชื้อชาติอยู่รวมกัน ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ลับหลังเนี่ยก็อาจจะมีการพูดเล่นล้อเลียนเชื้อชาติคนอื่นกันบ้าง
แบบที่ ชอบล้อเลียนชาวเวียดนามว่าแกวหรือว่ามันแกวอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นคนกัมพูชาเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าเขมรแดง ถ้าเกิดว่ามีเชื้อสายจีนนิดนึงก็จะถูกเรียกว่าพวกเจ๊ก แต่ถ้าเป็นชาวย้อเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าพวกลาว
ชาวย้อนนี่คือ ไทยย้อหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คนที่มาจากชนบทเนี่ยก็จะถูกล้อทั้งหมดว่าลาว
ผมรู้แล้วเพราะพวกผู้ใหญ่ชอบพูดจาล้อเลียนกันแบบนี้นี่เองเด็กๆถึงเอาเป็นแบบอย่าง
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกฝรั่งกาชาดที่ศูนย์อพยพเนี่ยไม่มีใครล้อกันนะคะมีหนำซ้ำเนี่ยยังถูกชมด้วยนะว่าเท่ว่ามะ และถ้าหนุ่มสาวคนไหนเนี่ยที่อยากสวยอยากหล่อก็จะแต่งตัวเลียนแบบพวกฝรั่ง
ที่ครูพูดมานี่คงไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหมครับ นี่ครับ
เมื่อห่างเมื่อไกลทำได้ก็เพียงเท่านั้น ต้องพึ่งพระจันทร์ต้องพึ่งตะวันบนฟ้า ต้องพึ่งดวงดาวให้ช่วยดูแลเป็นหูเป็นตาในเวลาที่ฉันนั้นจำต้องไกล ให้เธอจำไว้